ต่อกันที่นายสนธยาคุณปลื้มครับนายกราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยยืนยันความพร้อมในการจัดการแข่งขันครับศึกรถยนต์ทางเรียบนานาชาติรายการนะครับ Thailand Super Series 2022 ประเดิมสนามแรกครับวันที่ 29 มิถุนายนถึงวันที่ 3 กรกฎาคมนี้ครับในศึกบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 ที่เนรมิตชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีครับให้เป็นสนามแข่งรถยนต์รูปแบบ street circuit มีนักแข่งแถวหน้าวงการมอเตอร์สปอร์ตทั้งชาวไทยและต่างชาติกว่า 10 สัญชาติครับมาร่วมชิงชัยกว่า 120 คันครับ